เราจะใช้ Parabolic Sar ทำกำไรมากกว่า สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ปีได้อย่างไร คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบไปดูกันครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนที่จะไปรับชม หรือเพื่อนๆสามารถเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง Line at Sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ส่วนเนื้อหาการทำกำไรจะเป็นอย่างไร ติดตามชมกันได้เลยครับ อะไรคือ key หรือกุญแจสำคัญที่ทำให้ระบบเทรดที่เราสร้างขึ้นมาสามารถทำกำไรได้ต่อเนื่อง ติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ขอยกเคสเป็น Ultimate Gold Class คลาสเรียนเทรดทองคำที่ใช้ เอ ไอ ในการติดตามพฤติกรรมของทองคำที่เปลี่ยนแปลงไปในตลาด ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ วันในบัญชีจริงที่ผ่านมาเป็นอย่างไรไปดูกัน Equity Curve ตอนนี้ปิดบวกทำกำไรไปที่ แปดสิบจุดหกสามเปอร์เซ็นต์โดยที่มี Max Drawdown ต่ำเพียง สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ และ key ความสำคัญนั่นคือตลาดเปลี่ยนตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบ วันที่ผ่านมา แต่ระบบ Ultimate Gold Class ก็ได้ปรับเปลี่ยนและวิเคราะห์โดย เอ ไอ อยู่เสมอตามเช่นเดียวกัน การ maintenance ระบบจึงเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ความสำเร็จมากกว่าการหากลยุทธ์ที่เจ๋งๆ แต่สุดท้ายจะไปไม่รอด ยกตัวอย่างเดิมเช่นใครที่ได้เรียน Gold Class ไปแล้วนอกจากทำกำไรได้ ผมอยากให้ลองสังเกตว่าจริงๆ แล้วระบบที่สอนใน System วัน นั้นเป็นระบบที่โคตรง่ายมากๆ เพราะเล่นท่าเดียวใช้ indicator ตัวเดียว ซึ่งเป็น indicator พื้นฐานที่ทุกคนเคยใช้กันอยู่แล้ว ไม่ต้องตี Elliott Wave ไม่ต้องกาง Fibo หรือค้นหาแนวรับแนวต้าน ซึ่งแต่ละคนวิเคราะห์ได้ไม่ตรงกัน นักเรียนในคลาสจึงได้ใช้ เอ ไอ เป็นตัวช่วยวิเคราะห์หากลยุทธ์และค่าพารามิเตอร์ที่ดีที่สุดอยู่เสมอ ในทุกการเปลี่ยนแปลงของตลาด เพียงแค่นี้ก็ได้เปรียบสุดๆแล้วครับ ส่วนที่เหลือคือเทรดได้ทันตามระบบ หรือใครที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี Signal Line ก็ตั้งออเดอร์ให้ทันเท่านั้นเอง ดังนั้นอย่าลืมทำการ maintenance ระบบของเพื่อนๆ ให้เข้ากับตลาดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปในเรื่องของเทคนิคนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวสินค้าที่ผมใช้ในการ backtest ก่อนนะครับ วันนี้เราจะ backtest ในคู่เงิน จี เจ นะครับ หรือว่า จี บี พี เจ พี วาย นะครับ หรือว่าคู่ปอนด์กับเยนนั่นเอง Time frame ที่ใช้คือ time frame สี่ ชั่วโมง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนำระบบนี้ไปทดสอบกับสินค้าอื่นหรือ time frame อื่นๆ ก็จะได้ผลที่แตกต่างกัน จะต้องทำการทดสอบใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมแต่ละสินค้าและแต่ละ time frame นั้นแตกต่างกัน ผมเน้นย้ำทุกครั้งนะครับ เราไม่สามารถใช้ระบบเดียวกันครอบจักรวาลใช้ได้กับทุก time frame เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน indicator ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะว่าผมจะมาแนะนำการใช้ Parabolic Sar อย่างไรนะครับ สามารถทำกำไรได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ปีนะครับ มีบททดสอบย้อนหลังนะ Parabolic Sar ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ค่าที่ผมจะเซตเอาไว้นะฮะ เพื่อนๆสามารถเซตตามได้เลยนะ Start คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง จุดศูนย์สอง นะฮะ ไม่ใช่จุดสองนะฮะ ดูทศนิยมและดูตัวเลขศูนย์ดีๆนะครับ และ increment ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เช่นเดียวกัน ส่วนค่า max value คือ ศูนย์จุดสอง นะ ให้เพื่อนๆเซตตามนี้นะครับ ถัดมานะครับตัว Bollinger Band นะครับ เพื่อนๆใช้งานกันเป็นอยู่แล้วนะครับ ตัว range นะ ไม่ใช่ ยี่สิบ นะครับ ให้ปรับเป็นเลข สามสิบ นะครับ ส่วนในเรื่องของ standard deviation นะครับ ให้ใช้เป็น สอง ตามปกติแบบนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของ template ของเราในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับ ว่าตัว setup การเทรดนั้นจะเป็นอย่างไร เชิญชมได้เลยฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็สำคัญมากๆนะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูในกรณีขาขึ้นนะ เพื่อนๆสามารถ short note ตามกันได้นะครับ ไม่ยากเลยนะ มือใหม่ก็เทรดตามได้นะครับ มีเพียงแค่ สาม ขั้นตอนนะครับ ผมสรุปสั้นๆก่อนนะครับ หนึ่ง ก็คือ บี บี break ด้านล่าง สอง parabolic sar filter และ สาม คุณก็แค่เข้าออเดอร์เท่านั้นเองอ่ะลองไปดูตัวอย่างกันนะครับหนึ่งนะฮะจำได้ไหมฮะ บี บี break ด้านล่างนะครับอ่ะดูนะครับ บี บี break หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่ามันมีแท่งเทียนเนี่ยแค่มาแตะด้านล่าง ผมเน้นย้ำนะฮะว่าแค่มาแตะด้านล่างนะครับแบบเนี้ย แตะก็พอนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องปิดต่ำกว่า บี บี ด้านล่างนะครับ บี บี มันจะมี band บนกับ band ล่างเนาะเนี่ยแบบเนี้ยก็เข้า step ที่ หนึ่ง แล้วง่ายๆนะครับเพื่อนๆดูทันไหมแท่งเนี้ยเห็นปะมันมาแตะ บี บี ด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้น step ที่ หนึ่ง เรียบร้อยนะฮะ step ที่ สอง ถัดมานะครับ เพื่อนๆจะต้องดูตัว parabolic sar ครับอ่า parabolic sar จะถูกนำมาใช้งานใน step ที่ สอง นั่นคือ parabolic sar filter นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ S A R นะครับเม็ด S A R อยู่ด้านบนนะครับแสดงอิทธิพลของขาลง แต่เรากำลังจะเทรดขาอะไรครับ ขาขึ้น เพราะฉะนั้นต้องรอให้ S A R filter นั้นมาอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อไหร่ parabolic sar เปลี่ยนทิศนะครับจากอยู่ด้านบนลงมาอยู่ด้านล่าง เพื่อนๆก็สามารถที่จะกด buy ได้เลย สังเกตว่าตรงนี้ parabolic sar อยู่ด้านบนอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆมือเป็นไงครับมือนิ่งนะครับ นั่งทับมือไว้ก่อนนะครับ เนี่ยรอเลยฮะ อ่า เม็ดนี้นะครับ เปลี่ยนแล้ว สังเกตไหมฮะ จากด้านบนนะครับสวิชมาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าอะไรครับ step ที่ สอง เกิดขึ้นแล้วนะครับ S A R ก็มีอิทธิพลของขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ นี่คือ step ที่ สอง ครับ เมื่อเจอนะครับสอง step เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะทำการเปิด buy ได้เลยนะครับ ที่ราคาปิดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ stop loss นะครับ ฟังดีๆนะครับ วางไว้ที่ parabolic sar filter นะครับ แล้วก็ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ เพื่อนๆทุกคนผมว่าทำตามได้แน่นอนนะครับ มันก็มีหลักการง่ายๆนะครับ ที่เรามาพักด้านล่างนะครับ ในจังหวะแรกก็คือยืนยันว่าทิศทางเนี่ยมันมีการย่อมาพักตัวเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเบื้องหลังนะครับ psychology และอันดับที่สองนะครับ เราจะยังไม่เข้าทันทีตรงนี้นะ เราจะมาเข้าเมื่อ parabolic sar นั้น confirm ก็คือเปลี่ยนจาก parabolic sar ด้านบนมาอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับ แล้วเราถึงจะเปิด buy เห็นไหมฮะ ราคาก็ขึ้นไป ที พี เรียบร้อยอ่ะลองดูต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะวนมา re-entry นะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ นั่นคือเพื่อนๆต้องรอไล่ step เหมือนเดิมนะครับ ถ้ากรณีขาขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องรอให้มันมีการมาเบรกด้านล่างก่อนนะฮะ จะสังเกตว่าตรงนี้ตัวแท่งเทียนนะครับ ก็ยังไม่ได้ลงมาเบรกด้านล่างนะครับ เราก็ยังมือนิ่งๆอยู่นะ อ่า Bollinger Band นะครับ โดนเบรกด้านล่างนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ หนึ่ง ไปเร็วๆนะครับ หนึ่ง มาแล้ว ถัดมานะครับ เบรกเรียบร้อยก็ต้องรออะไรครับ ในเรื่องของ Parabolic Sar Filter Parabolic Sar ก็ได้ฟิลเตอร์เรียบร้อย เห็นไหมครับเพื่อนๆ จากนะครับ Parabolic Sar ที่นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้สวิชมาอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นแท่งเทียนตรงนี้นะครับ มันมีโมเมนตัมที่จะขึ้นเรียบร้อยนะครับ คือแท่งนี้ ดังนั้นตรงนี้คือ step ที่สองนะเปิด buy นะครับ ได้ทันทีเลย ที่ราคาปิดนะครับ ลองนำไปเล่นดูนะฮะ ทดสอบดูก่อนนะ ก่อนจะใช้งานจริงนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่าครับ หลังจากนั้นเราก็เปิด buy นะครับ คุมความเสี่ยงดีๆนะ ใช้ risk ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ก็พอนะครับ อันนี้ยังไม่แตะนะ อ่า นี่แตะเรียบร้อยแล้ว เห็นปะนี่คือการเทรดในกรณีขาขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูขาลงกัน มาถึงขาลงนะครับ เพื่อนๆจับตาดูดีๆนะครับ อย่างแรกก็คือจะต้องมีการเบรกนะครับ ตัว Bollinger Band บนก่อนนะครับ อย่างเช่นจังหวะตรงนี้มีการ break band บนขึ้นไป ไม่จำเป็นต้องปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ แค่ขึ้นไปแตะก็ได้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็เข้า step ที่ หนึ่ง แล้วนะครับ ในกรณีขาลงนะฮะ ถัดมาก็คือรอ parabolic sar นะครับ ที่มันวิ่งอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้มันเปลี่ยนไปอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะเตรียม short ลงมานั่นเองอ่ะตรงนี้ก็คือ SAR เปลี่ยนทิศเรียบร้อยแล้วนะครับ จากด้านนะครับ ด้านล่างขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ parabolic sar ก็กดนะครับลงมาแล้วนะครับ ทิศทางน่าจะลงได้ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับ เปิด short เลยนะครับ ตามตัว อาร์ อาร์ ที่ผมตั้งไว้นะครับ เปิด sell นะครับที่ราคาปิดของแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ แล้วก็ เอส แอล วางไว้ที่ parabolic sar ด้านบนนะครับ อาร์ อาร์ นะครับวางวางไว้ที่ หนึ่งจุดห้า เท่า sell ลงมาเลยครับ ก็ได้เป็นหนึ่งไม้เนาะ ไม้ถัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ re-entry นะครับ เหมือนเดิม รอการเบรกด้านบนนะครับ อ่า เป็น step ท่องแบบนี้เลยนะ เทรดให้เหมือนหุ่นยนต์นะฮะ มันจะได้ไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเยอะมากนะ หลายหลายคนนะครับเทรดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีอารมณ์มาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับ บางที step ดีแล้วนะครับ แต่อารมณ์มันเยอะกว่า ตรงนี้เบรกเรียบร้อยนะครับ break band บน สิ่งที่เหลือนะครับคือรอนะครับ confirm ด้วย parabolic sar อีก หนึ่ง ชั้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ SAR มันไล่ขึ้นอยู่เห็นป่ะแสดงว่ามันมี uptrend อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปเล่นกับมันนะ เราจะต้องรอให้มันมีการสวนลงมาแบบนี้เห็นป่ะอ่าสวนปุ๊บนะครับ SAR เปลี่ยนทิศเมื่อไหร่นะครับ เจอกันเห็นป่ะเปลี่ยนจากอยู่ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับ เราก็ทำการเปิด sell ที่บริเวณนี้ เอส แอล นะครับ ก็ตั้งไว้ที่ SAR ด้านบนนั่นเอง อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับนี่ตรงนี้ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่าแล้วเปิด sell ลงมาครับ อาจจะรอนานนิดนึงนะครับ ก็ใจแข็งๆไว้เนาะโอเค แล้วก็ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ ระหว่างทางนะครับผมแนะนำให้เข้าทีละไม้พอนะครับ อาจจะมีสัญญาณอะไรเกิดขึ้นตรงนี้ไม่ต้องเทรดนะครับ เราเล่นจบไปทีละไม้นะครับ ไม่ใช้ความเสี่ยงเบิ้ลเนาะโอเค นี่ก็คือตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ทั้งกรณีขาขึ้นและขาลงสำหรับเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ ให้ดูผลทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบระบบนี้คู่เงิน จี เจ Time Frame สี่ ชั่วโมงบนกราฟของ Tickmill Broker ดูนะครับว่า หนึ่ง ปีย้อนหลังมันให้กำไรอย่างไรกับเราบ้างนะครับ และ maximum drawdown เป็นอย่างไร เพื่อนๆเป็นคนตัดสินใจนะครับ ว่าจะเลือกเอาระบบนี้ไปไว้ในพอร์ตของเพื่อนๆหรือเปล่า ติดตามชมนะครับได้หลังการ backtest ครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบนะครับทุกไม้ทุกช็อตนะในคู่เงิน จี เจ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับบนกราฟของ Tickmill Broker นะครับผลทดสอบตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ก็ระยะเวลารวมทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับโดยประมาณนะผลการทดสอบอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน เหรียญผมใช้ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ win rate ของระบบนี้นะครับสูงถึง หกสิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนผลกำไรนั้นสูงถึง สามร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าถ้าเพื่อนๆฝากเงิน หนึ่งพัน เหรียญด้วยระบบนี้แล้วเทรด Parabolic Sar Bollinger Band นะครับอย่างที่ผมสอนไปเนี่ยนะฮะก็จะได้กำไรนะครับกลับขึ้นมาเป็น สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีไม่น้อยเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเทรดเองหรือสอบกองทุนก็ตามนะครับผมต้องการทดสอบให้ดูทั้งหมด ห้าสิบสอง ไม้เทรดนะครับ Profit Factor อยู่ที่ สองจุดแปดสาม นะฮะแล้วก็ Edge Score อยู่ที่ แปดสิบสามจุดเก้าสี่ Maximum Drawdown นะครับตัวนี้สำคัญมากๆนะครับกำไรสูงอย่างนั้นแต่ Maximum Drawdown สูงไหมนะฮะอยู่ที่เพียงแค่นะฮะ สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็ถือว่าเป็นระบบที่ Return สูงนะครับแล้วก็ความเสี่ยงไม่สูงมากนะครับหรือว่าความเสี่ยงต่ำนั่นเองนะครับ อาร์ อาร์ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่าตามที่ผมได้แจ้งไปเลยนะโอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับกับระบบแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนำระบบนี้ไปทดสอบทดลองกับ time frame อื่นหรือสินค้าอื่นแล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างกันด้วยนะครับผมและเพื่อนๆจะได้นำไปพัฒนาต่อยอดกันนะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับทีมงานผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าวันนี้ขอลาไปก่อนเทรดมิสติสวัสดีครับ